สวัสดีทุกคนที่รอดูคลิปนี้ด้วยหลังหลายหลังผ่านมาหลายวัน วันนี้ ก็ถึงคิวของมันแล้วสินะ ก็เห็นจากคลิปปกคลิปแล้วก็น่าจะรู้แล้วว่าผมซื้ออะไรมา ตั้งแต่คลิปที่แล้วนู่น อ่ะ เอาไอ้สองตัวนี้ออกไปก่อน นั่นก็คือ นี่ SH Monster Art Godzilla สองพันยี่สิบ versus Kong ซึ่งมันเป็นของจีน แต่ก๊อปมาสวยนะ ใช่ก๊อปสวยดี ซึ่งนี่ราคาอยู่ประมาณอยู่ใน Shopee ก็ประมาณไม่ใช่ Lazada อยู่ที่ร้อยเอ่อหกร้อยหกร้อยสามสิบบาท ใช่ ซึ่งมันหกร้อยสามสิบบาท ผมนั้นเวลาการส่งก็นานอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ดิว่าทำอะไรต่อแป๊บหนึ่งนะ โอเค โอเค งั้น เราก็จะมาดู accessory กันนะ เอาล่ะ เรามาดู accessory กัน accessory ก็จะมี Atomic Breath ซึ่งมันงอมาคาในถุงเลย จากนั้นก็จะมีมือสองข้างนี่ นี่เป็นมือให้เปลี่ยน นี่ แล้วก็ Atomic ที่ติดกับปาก ซึ่งผมเคยถอดแล้วใส่ยากชิบเป๋ง ซึ่งตอนที่ผมสั่งมาไอ้หักไอ้ข้อต่อตรงเนี้ย ผมเห็นใช่ไหมไอ้ตรงคีบตรงที่เอ่อคีบที่ห้าเนี่ย มันมันมันหลุดออกมาเว้ย และหางมันก็หลุดออกมาด้วย ซึ่งมันมีช่องช่องเนื้อเขาทำเขาทำคลิปเกี่ยวไอ้ตัวนี้เว้ย แล้วก็ทำสี ซึ่งผมไม่ทำหรอก ผมเก็บไว้โคตรเท่เลยแบบเนี้ยอ่ะเทียบดูตัวไหนสูงกว่า ก็ต้องของแชมป์อยู่แล้ว อันนี้เป็นตัวรุ่นเนก้านะ เนก้าสองพันสิบเก้า งานจีนเหมือนกัน อันนี้ God Earth God Earth เอ่อห้าสิบเมตร ไม่ใช่สามร้อยเมตร ถ้าสามร้อยเมตรตัวตัวบักเพ่นี่ ตัวแค่นี้ก็สูงอยู่แล้วก็งั้นเรามาดูรายละเอียดรายละเอียดก็เยอะ รายละเอียดก็ดีอยู่ ทำสีเธอสวยมากเลยอะซึ่งมันจะ แล้วก็ผมขอยืมใช้จากช่อง เอ่อ มันชื่อช่องนะ ไอช่องที่มันขึ้นด้วยตัว L อะไรสักอย่างอะเออเออนั่นแหละ เขาบอกว่างานแท้เขาจะสีมันจะด้านๆหน่อย ซึ่งไอ้นี่ก็สีออกเทาๆ ไม่ใช่ ไม่เทาอ่ะ ก็ดำดำหน่อย และอีกอย่างที่ระบุได้คืองานจีนก็คือเล็บเท้ามัน นี่เล็บเท้ามัน ถ้างานจีนเล็บเท้ามันจะเท้า เล็บเท้าเขาจะลงสี แต่นี่ถือว่าครอบมาแบบเหมือนงานแท้เลยอะดูดิ เหมือนงานแท้ ส่วนปากนี่ก็ ส่วนปากนี่ก็ใช้ได้เลย ดู อ้าสุดได้แค่นี้ อ้าสุดได้ประมาณนี้ ซึ่งถ้าอยากเปลี่ยนเป็นใส่ Atomic Breath แบบนี้ ก็เราก็ถอดออกมาตุกลัวหักมาก นี่นี่ถอดมาละ เนี่ย เออ แล้วก็ไอตัวนี้ลิ้นกระดกได้ นี่ ลิ้นมันอยู่นี่ นี่มันกระดกได้มันกระดกขึ้นอย่างนี้ได้นะ ขึ้นกระดกขึ้นกระดกลงแบบนี้ได้ แล้วก็ตัดใส่ตรง Atomic Blade เบี้ยวนี่เข้าไป อ่ะ ได้ละ คือคือกลัวมันหักมากเลยบอจอยตรงเนี้ย ใช่บอจอยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือคือกลัวมันหักมากเลยไอตัวเนี้ย ว่ามันก็หลวมๆอยู่แหละมันเป็นงานจีนนะเนาะ เขาบอกว่ามันเพ้นมาจากสองพันสิบเก้าแล้วแหละ ช่างมันเถอะเอาปากเกาแล้วใส่เข้าไปใหม่ โอเค มันก็เพ้นมาจากสองพันสิบเก้านั่นแหละแค่แถมไอตัว Atomic Blade นี่มา งานจีนเขาจะแถม Atomic Blade มากับ มือสองข้างนี่ถ้างานจีนที่เขาก๊อปมาจริงๆมันจะมีกล่องแต่อันนี้ไม่มีกล่องเพราะว่าเขาบอกว่าทางร้านเขาบอกว่า กล่องมันใหญ่ก็อดซิลล่ากล่องมันใหญ่แล้วมันเอ่อเอ่อขนส่งลำบากเขาก็เลยพับใส่ห่อมาซึ่งก็มีข้อเสียอยู่แล้วก็หางมันหลุดไงหางโซตรงนี้เลยนะ คือตั้งแต่คีบคีบที่ห้าไอ้คีบตรงเนี้ย นี่นี่นี่เห็น นี่ตรงเนี้ยคือแบบมันยวบเข้าไปข้างในเลยคือแบบ ไอ้ตรงข้อต่อตรงเนี้ยมันยวบเข้าไปข้างในข้างในของข้างในของข้อต่อขาตรงเนี้ยซึ่งผมกลัวว่ามันจะไปแบบเท่าใดเป่าผมเป่ามันจะละลายคีบมันจะละลายคือพลาสติกมันจะละลายไง ตั้งแต่ไอ้คีบตรงนี้ตรงตั้งแต่ไอ้คีบตรงเนี้ยตรงเนี้ยโอเคตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยตั้งแต่โคนหางต้นไปคือมันหลุดออกมาคาถุงเลย ซึ่งประกอบโคตรหนาและยากมาก อ่ะเราเปรียบเทียบกับตัวสองพันสิบเก้า เปลี่ยนไปยังไง สองพันสิบเก้านี่ เป็นมันเป็นเกนเนก้านี่ ใช่ผมมีเนก้าอยู่หนึ่งตัวคือตัวนี้ ก็ก็สองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าก็ไม่ค่อยใกล้เกาะ ถ้า SH Monster Art จริงมันก็ราคาแพงอยู่แหละอ่ะเรามาดูคลิปหลัง คลิปหลังทำสีได้สวยมากแต่มีข้อตำหนิอยู่เล็กน้อยนั่นก็คือมัน เดี๋ยวนี่ คลิปหลังตรงนี้มันงอมันงอมันน่าจะงออยู่ในถุงอะ ซึ่งไอ้นี่ก็จะเป็นตัวรองอยู่ดีอะเพราะว่า God Earth ยังไงก็ ยังไง ให้ท่านผู้ชมเปรียบเอาแล้วกันว่าใครสูงกว่านะ ใครรู้ว่าใครสูงกว่าไอ้สองตัวนี้คอมเมนต์ด้วย ผมแยกไม่ออกจริงๆ God Earth นี่น่าจะสิบเจ็ดเซนมากกว่านะไม่รู้สิ เอา ข้อต่อหางขยับได้สุดคือแค่นี้ นี่ สุดคือแค่นี้ หมุน หมุนได้สุดคือแค่นี้ หมุนกลับมาได้ แค่นี้ โอเค หมุนกลับมาได้แค่นี้ กลัวมันหักอ่ะ มันก็หลวมๆดีแหละ มันก็หลวมๆดี ไม่ ไม่หนาถ้าของจริง ก็ขอยืมคำจากไอช่องนั้นมาหน่อยว่าของจริงย่อมดีกว่าของก๊อปเสมอ ก็สำหรับคนที่มันเอ่อไม่มีทุนไม่ใช่ดิเอ่อต้นทุน เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อไม่มีกระตังเออ ของ SH Monster Art ของจริงมันก็แพงอยู่แล้วเป็นพันอ่ะ แล้วก็ไอตัวเมกะก็ซิล่าด้วย นั่นเขา pre-order อยู่ คือมันจะเข้าไม่รู้ แต่ก็อัลติมาในช่องเออก็ฝากไปสนับสนุนช่องน้องเขาด้วยนะ ก็ ช่องอ่า ทำทุกอย่างเกมมิ่งมั้งจำไม่ได้ ก็ไปสนับสนุนช่องเขาหน่อย ช่องเขาก็หกร้อยกว่าไลค์แล้วนี่ดิหกร้อยกว่า sub แล้ว ซึ่งหวังว่า ตัวนี้จะเป็นตัว ก็กะว่าปีหน้าผมจะสั่งคองมาอีกหนึ่งตัว ซึ่ง ก็น่าจะเป็นงานจีนนั่นแหละ เพราะว่าน่าจะไม่ เหลือแล้ว แต่ถ้าเอ่ออัลติมาโกจิอัลติมาโกจิผมจองไว้อยู่ ไม่รู้ไออัลติมานี่แพงอยู่นะห้าพันกว่าบาทเลยนะ คิดดูดิ คืออันนี้ผมไม่ถอดเปลี่ยนมือแน่ๆ คือถอดโคตรยากและอีกอย่างนึงคือ มันหลุดง่ายมากไอแขนข้างนี้หลุดง่ายมาก เขาก๊อปมาอย่างดีอ่ะ แต่ก๊อปได้ค่อนข้างดีอยู่นะ ดูดิ ไอเนี้ยขนาดไหล่ไอตรงข้างเนี้ยคือแบบมันใหญ่กว่าข้างนี้อีกอ่ะ อ่ะดู เทียบนะ นี่ เห็นไหม เห็นหรือยัง ตรงเนี้ยไหล่ข้างเนี้ย มันจะดูแบบ เออเขาเรียกว่านะเออ เด้งออกมาเล็กน้อยแต่ข้างนี้คือมันเข้าไปไง ซึ่งก็ดีอยู่ก็ใช้ได้แล้วกันถือว่าสิบเต็มสิบผมให้ ประมาณเอ่อ แปดล้านให้แปด เพราะว่าเรื่องสีเรื่องกินเรื่องเออผมให้เจ็ดอ่ะเปลี่ยนไปเป็นเจ็ดพอเจ็ดเต็มสิบ ก็ไม่ได้แย่มากแล้วก็ไม่ได้ดีมากเลย แต่ก็คือเรื่องสีไม่สิเรื่องสีสีนี่ก็ใช้ได้อยู่ เรื่องข้อต่อ ข้อต่อเรื่องเอ่อไอ ข้อต่อแล้วก็เรื่อง กล่องที่ไม่แถมมาส่วน คีบหลังก็งอด้วยแบบ มันเป็นยางอะคีบหลังมันงอ ข้อต่อก็หลวมๆอยู่หลวมๆได้ซึ่งถ้าเกิด เรามีทุนเยอะๆเราก็อาจจะซื้อเมกะจีมาก็ได้แต่มันราคาเป็นพันอ่ะห้าพันกว่าบาทคิดดูดิ เขา pre-order ไง ไอเนี่ยก็จะเป็นตัว แรกเลยมั้งน่าจะเป็นตัวแรกเลย อ่ะเดี๋ยวเรามีคลิปวิดีโอสั้นๆให้ทุกคนดู งั้นก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณที่ ขอบคุณที่ดู ขอบคุณที่ดูมาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ได้ถ้าเกิดมีเวลากด sub ผมเราก็จะไปสู่ถึง หนึ่งพัน subscribe ด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เสียเวลาเข้ามาดูครับ วันนี้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย